สวัสดีครับ สวัสดีชาว SEED นะฮะกลับมาเจอผมดีเจเดแบบนี้นะฮะ เหมือนเดิมแน่นอนฮะ วันนี้เรามีหนึ่งศิลปินนะฮะที่เชื่อว่าชาว SEED เนี่ยชื่นชอบแน่นอนและนั่งอยู่ข้างผมแล้วกับ No More Tear สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมเยือนที่คลื่น SEED ของเราฮะ มีอะไรอยากจะบอกชาว SEED ดีกว่าวันนี้ได้ข่าวมีซิงเกิลใหม่มาฝากกันด้วย
ก็จะมาบอกกับชาว SEED ว่าวันนี้พวกเรามีซิงเกิลใหม่ชื่อว่าเพลงความพยายาม อยากให้ทุกคนได้ลองติดตามฟังดูว่าจะโดนใจใครบ้างไหมเพลงนี้เป็นเพลงช้าๆเศร้าๆบ้างก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากสองซิงเกิลก่อนนี้เรามีแต่เพลงเร็วอะไรแบบนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นเพลงช้าดูบ้างดูซิว่าโอเคไหมชอบกันไหมค่ะ
จะบอกว่าเรามาที่นี่เป็นที่แรกเลยครับเพลง
ที่แรก
ที่แรกด้วยนะฮะ
ความพยายามที่แรกเลยจริงๆที่
ต้องขอขอบคุณ No More Tear มากเลยนะที่มา
ครับ ก็ฝากด้วยครับ
ขึ้น SEED ของเราก่อนเลยนะฮะ ดีใจจริงๆนะฮะ ที่แน่ครับ ชาว SEED คงอยากทราบกันแล้วว่าสำหรับเพลงความพยายามนี่มีอะไรพิเศษมาฝากกันบ้างดีกว่าฮะ
อ่าความเพลงความพยายามนี่ถือเป็นเพลงแรกเป็นเปิดอัลบั้มใหม่ของพวกเรา No More Tears เลยก็ว่าได้หลังจากห่างหายกันมาสามปีได้
ครับผม
จากอัลบั้มที่แล้วก็อยากจะให้ดูว่าพวกเราได้เปลี่ยนการทำงานแบบใหม่มีลุคแบบใหม่มีเพลงแบบใหม่แต่ก็ยังคงความเป็นร็อกเหมือนเดิมก็อยากจะลองให้ติดตามดูว่าอ่ะจะโดนใจจะถูกใจกันไหมก็แล้วก็ที่ผ่านมาทั้งหมดก็ขอขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนแล้วก็ผู้ฟังทุกๆคนด้วยที่คอยสนับสนุนพวกเรายังไงก็ขอให้ช่วยสนับสนุนต่อไปกับเพลงความพยายามแล้วก็อัลบั้มใหม่ของพวกเราด้วยค่ะ
อืม
ครับ
ความคาดหวังนะฮะสำหรับอัลบั้มแล้วก็เพลงนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างเพราะว่าสองซิงเกิลที่ปล่อยมาถือได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆฮะ
ก็สำหรับ ความคาดหวังนะ
ถึงก็ต้องมีการมองหน้ากันก่อนนะ
มองมองหน้าก่อนได้ไหม
เออ
ก็คืออยากให้แค่แบบเออไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบแฟนเพลงร้องตามได้แค่นี้ก็ผมก็ดีใจมากแล้วครับ
คือคือที่มองหน้าเมื่อกี้คือแบบจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรว่าแต่คือคาดหวังให้ให้ว่าแบบคนฟังเพลงเราแล้วเรารู้สึกไปไปกับเราเหมือนกับที่เพลงความพยายามพยายามจะบอกให้กับคนฟังว่าอะไร
ส่วนตัว
ครับผมนี่คือเพลงจาก
ก็เลยงงกันนิดนึง
หนึ่งในอัลบั้มอัลบั้มใหม่เลยนะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับ No More Tear นะฮะแล้วก็หลายๆคนคงอยากทราบว่าอัลบั้มเต็มเนี่ยจะได้ฟังได้ซื้อกันเมื่อไหร่ดีกว่าฮะ
ค่ะก็สำหรับอัลบั้มใหม่ของพวกเราก็จะออกในช่วงพฤษภาคมนี้ค่ะส่วนก่อนจะถึงพฤษภาคมเราก็คงจะมีซิงเกิลต่อๆๆมาจากเพลงความพยายามยังไงก็ต้องขอฝากให้ติดตามกันด้วยนะคะก็เข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็น เอ็ม ที แบนด์ นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้พวกเราเป็นคนเล่นกันเองค่ะ
เรียกว่าตามกันในนั้นได้เลยใน Facebook นะฮะ
ใช่
ใช่
แล้วก็นะฮะสุดท้ายนี้ละกันนะฮะเดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงชาว SEED กันหน่อยดีกว่าครับ
ครับก็ขอฝากเพลงความพยายามของ No More Tear ซิงเกิลใหม่นี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อ่าเมื่อกี้บอกไปแล้ว Facebook ก็จะอันนี้ก็ขอเป็นดาวน์โหลดขอนะครับ
อ่ารหัสดาวน์โหลดเผื่อใครอยากจะมีไว้ติดบ้านติดโทรศัพท์อะไรดูก็
ได้ ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองหกครับแล้วกดโทรออก
นี่นะฮะอย่าลืมไปกดดาวน์โหลดกันนะฮะ อ่านะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณ No More Tears มากเลยคร
ขอบคุณครั
บ
ขอบัคุณ
มาฝากเพลง
บขอบคุณครับ
ค่ะ
ความพยายามไว้นะฮะยังไงใครที่อยากฟังก็ขอมาได้ทาง SEED ของเราครับ
ค่ะ